บางครั้งฟุตบอลก็เปลี่ยนชีวิตนักเตะได้ภายในคืนเดียว จากคนธรรมดากลายเป็นฮีโร่ของทั้งเมือง และบางครั้งมันก็พาคุณตกลงมาเร็วพอๆกัน ไม่กี่เดือนก่อน สนามเอมิเรตสเตเดียมแทบแตก ชื่อของ Eberechi Eze ถูกตะโกนก้องไปทั่วอัฒจันทร์3ประตูในเกมเดียวใส่คู่ปรับตลอดกาลอย่างท็อตเทนแฮมฮอตสเปอร์ แฮตทริกในนอร์ทลอนดอนดาร์บี้คืนนั้นเขาไม่ใช่แค่นักเตะใหม่ราคา 60 ล้านปอนด์เขาคือความหวังใหม่ของอาร์เซนอล แฟนบอลเชื่อว่านี่แหละตัวรุกที่จะพาทีมลุ้นแชมป์ แต่วันนี้ภาพมันต่างออกไปอย่างสิ้นเชิง ไม่มีเสียงเชียร์ ไม่มีจังหวะมหัศจรรย์ ไม่มี Impact ต่อเกม มีแค่เงาของผู้เล่นคนหนึ่ง ที่แทบไม่มีใครสังเกตเห็นในสนาม จากฮีโร่ในคืนเดียวกลายเป็นคำถามตัวโตในเวลาไม่กี่เดือน เกิดอะไรขึ้นกับเขากันแน่ สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BallTrue ศูนย์รวมข่าวสารฟุตบอลเด็ดๆที่แฟนบอลตัวจริงห้ามพลาด ถ้าเราลองตัดอารมณ์ออกไป แล้วมองด้วยตัวเลขล้วนๆ สิ่งที่เกิดขึ้นกับ Eberechi Eze มันน่ากังวลกว่าที่หลายคนคิด เกมล่าสุดกับเบรนท์ฟอร์ด 45 นาทีในครึ่งแรกเขาสัมผัสบอลแค่ 17 ครั้ง ลองคิดภาพตามนะครับ ผู้เล่นหมายเลข 10 ตำแหน่งที่ควรเป็นศูนย์กลางเกมรุก ควรได้บอลแทบทุกจังหวะ ควรเป็นคนเชื่อมเกม ควรเป็นคนสร้างโอกาส แต่ 17 ครั้งใน 45 นาที มันแทบจะเท่ากับกองหน้าที่หายไปจากเกม ไม่ใช่เพลย์เมเกอร์ของทีมลุ้นแชมป์ ยิ่งไปกว่านั้นผ่านบอลสำเร็จแค่ 9 ครั้ง ไม่มี key pass ไม่มีจังหวะลากเลื้อย ไม่มีช็อตยิง เหมือนเขาล่องหนอยู่ในสนาม และมันไม่ใช่แค่นัดเดียว 15 เกมติดต่อกัน ไม่มีประตู ไม่มีแอสซิสต์สำหรับนักเตะเกมรุกนี่คือสัญญาณไฟแดงชัดๆ 2 เกมลีกที่ได้เป็นตัวจริงล่าสุด โดนเปลี่ยนออกตั้งแต่นาที 57 และ 45 ที่แย่คือทั้ง 2 นัด Arsenal ยิงไม่ตรงกรอบแม้แต่ครั้งเดียวในครึ่งแรก มันไม่ใช่แค่ฟอร์มตก แต่มันคือการไม่มีอิทธิพลต่อเกมโดยสิ้นเชิง และในทีมที่กำลังลุ้นแชมป์ทุกแต้มมีความหมาย คุณไม่มีเวลารอใครปรับตัวนานๆ ฟุตบอลระดับสูงมันโหดแบบนั้น ถ้าคุณไม่สร้างความแตกต่าง คุณก็จะถูกแทนที่ง่ายๆแค่นั้นเอง หลายคนอาจมองว่า Eze ฟอร์มตกแค่นั้นจบ แต่ความจริงมันซับซ้อนกว่านั้นมาก เพราะปัญหานี้เกี่ยวกับระบบโดยตรง ฟุตบอลของมิเคล อาร์เตต้าไม่ใช่ฟุตบอลอิสระ มันคือฟุตบอลที่ละเอียดแทบทุกเซนติเมตร ทุกตำแหน่งต้องยืนตามโซน ทุกจังหวะต้องมีpattern ทุกคนต้องรู้ว่าควรวิ่งไปตรงไหน คุณไม่ได้รับอนุญาตให้เล่นตามใจ คุณต้องเล่นตามโครงสร้าง อาร์เตต้าต้องการผู้เล่นที่ทำงานเหมือนเฟืองเครื่องจักร press พร้อมกัน ถอยพร้อมกัน ต่อบอลตามจังหวะที่ซ้อมมา และถ้ามีใครหลุดออกจากระบบแม้แต่นิดเดียว ทั้งทีมจะเสียสมดุลทันที นี่คือเหตุผลที่นักเตะบางคนเก่งมากกับทีมเล็ก แต่พอย้ายมาทีมลุ้นแชมป์แล้วหายไป เพราะที่นี่พรสวรรค์อย่างเดียวไม่พอ คุณต้องมีวินัยแท็กติกสูงมากด้วย Eze เป็นนักเตะแบบเล่นตามสัญชาตญาณ ชอบเลี้ยง ชอบดวลตัวต่อตัว ชอบหาพื้นที่เอง แต่นั่นคือสิ่งที่ระบบของ Arteta ลดทอนลง แทนที่จะเลี้ยง 5 ครั้ง คุณอาจต้องจ่ายคืนหลัง แทนที่จะโชว์ skill คุณอาจต้องวิ่ง press 40 เมตร มันไม่หวือหวา แต่มันคือสิ่งที่ทีมต้องการ คำถามคือ Eze พร้อมจะเสียสละความเป็นตัวเอง เพื่อกลายเป็นชิ้นส่วนของระบบไหม เพราะถ้าไม่เขาจะไม่มีวันได้อยู่ในทีมตัวจริง ถ้าใครเคยดู Eze สมัยอยู่กับคริสตัลพาเลสคุณจะรู้เลยว่า นั่นคือคนละเวอร์ชั่นกับตอนนี้ ที่พาเลสเขาไม่ใช่แค่ผู้เล่นคนหนึ่ง เขาคือทุกอย่าง เกมรุกเริ่มที่เขา บอลต้องผ่านเขา ทุกคนมองหาเขาเป็นตัวเลือกแรก เขามีอิสระเต็มที่ อยากเลี้ยง เลี้ยง อยากยิงไกล ยิง อยากยิงซ้ายหรือขวา ทำได้หมด ไม่มีใครบังคับกรอบความคิดเขา แต่ที่สำคัญมาก Palace มักเล่นเกมโต้กลับ ซึ่งหมายความว่าพื้นที่มหาศาลรออยู่ข้างหน้า พื้นที่สำหรับนักเตะสายเทคนิค มันคือสวรรค์ชัดๆ แต่กับ Arsenal มันตรงกันข้าม ทีมใหญ่ส่วนมากต้องเจอคู่แข่งตั้งรับลึก ผู้เล่น 10 คนยืนอัดอยู่หน้ากรอบเขตโทษ พื้นที่หายไปแทบหมด คุณไม่มีที่ให้เลี้ยงยาวๆ ไม่มีที่ให้โชว์ skill คุณต้องเล่นบอลจังหวะเดียว คิดเร็ว จ่ายเร็ว เคลื่อนที่ตลอดเวลา มันคือฟุตบอลที่ใช้สมองมากกว่าพรสวรรค์ นั่นคือความต่างที่ชัดเจนที่สุด จากนักเตะที่เคยเป็นศูนย์กลางจักรวาล ตอนนี้เขากลายเป็นแค่หนึ่งในหลายตัวเลือกของทีม และบางทีสิ่งที่ Eze ต้องเรียนรู้อาจไม่ใช่การเล่นให้เก่งขึ้น แต่คือการเล่นให้เรียบง่ายขึ้น เพราะในทีมระดับแชมป์ความเรียบง่าย คือสิ่งที่ทรงพลังที่สุด ถ้าเรื่องของ Eze ฟังดูคุ้นๆ นั่นเพราะฟุตบอลอังกฤษเคยมีเคสแบบนี้มาแล้ว และคนที่ผ่านมันมาได้ คือแจ็คกรีลิช ย้อนกลับไปตอนที่เขาย้ายจากแอสตันวิลล่าไปอยู่กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ ค่าตัวระดับ 100 ล้านปอนด์ ความคาดหวังมหาศาล แฟนบอลรอให้เขาโชว์ของตั้งแต่นัดแรก แต่ปีแรกของเขาล้มเหลวแทบทุกมิติ เลี้ยงแล้วเสียบอลเล่นไม่เข้าใจระบบ หายไปจากเกมบ่อย หลายคนถึงขั้นบอกว่าดีลนี้พลาด ภาพของกรีลิชตอนนั้นไม่ต่างอะไรกับ Eze ตอนนี้เลย จากนักเตะที่เคยเป็นพระเอก กลายเป็นคนที่ดูเกร็งและไม่มั่นใจ แต่สิ่งที่กรีลิชทำสำคัญมาก เขาไม่ได้พยายามเล่นแบบเดิม เขาไม่ฝืนจะเป็นฮีโร่ เขายอมเปลี่ยนตัวเอง จากคนที่ชอบลากเลื้อย 5-6 จังหวะ กลายเป็นเล่นจังหวะเดียว จากตัวสร้างไฮไลท์กลายเป็นคนคุมจังหวะเกม จากสตาร์เดี่ยว กลายเป็นนักเตะระบบ มันอาจไม่น่าตื่นเต้นสำหรับแฟนบอลทั่วไป แต่สำหรับโค้ชมันล้ำค่ามาก สุดท้ายเขากลายเป็นตัวจริงสำคัญ ช่วยทีมคว้าทริปเปิลแชมป์ บทเรียนมันชัดเจนมาก บางครั้งการเติบโตในทีมใหญ่ไม่ใช่การเก่งขึ้น แต่มันคือการฉลาดขึ้น และนั่นคือเส้นทางที่ Eze อาจต้องเดินตาม ตอนนี้คำถามไม่ใช่ว่า Eze เก่งไหม เพราะทุกคนรู้ว่าเขาเก่ง คำถามคือเขาจะเข้ากับทีมนี้ได้ไหม ในตำแหน่งหมายเลข 10 มีกัปตันทีมอย่างมาร์ติน โอเดการ์ดยืนอยู่แล้ว นักเตะที่เข้าใจระบบของ Arsenal แบบทะลุปรุโปร่ง เพรสหนัก เคลื่อนที่ตลอด จ่ายบอลแม่น ทำงานเพื่อทีม 100%นั่นคือมาตรฐาน ถ้า Eze จะเบียดตำแหน่งนี้ เขาต้องทำได้อย่างน้อยเท่ากัน ไม่ใช่แค่มีสกิลสวยกว่า ส่วนปีกซ้ายเขาเคยได้โอกาส แต่เกมรับไม่ดีพอ ไม่ตามตัวประกบ สุดท้ายโดนเปลี่ยนออกครึ่งแรก และในทีมของ Arteta ถ้าคุณไม่ช่วยเกมรับ คุณไม่มีทางได้ลง มันโหด แต่มันคือความจริง ดังนั้นทางเลือกของเขามีแค่ 2 ทางเท่านั้น ทางแรก ยึดสไตล์เดิม รอให้เกมไหลมาหา ซึ่งในทีมแบบ Arsenal มันจะไม่เกิดขึ้น หรือทางที่ 2 ปรับตัวครั้งใหญ่ วิ่งมากขึ้น เพรสมากขึ้น เล่นง่ายขึ้น ยอมเสียสละไฮไลท์ส่วนตัวเพื่อแลกกับความสำคัญในทีม มันอาจทำให้เขาดูธรรมดาลง แต่บางทีนั่นแหละ คือสิ่งที่ทีมต้องการที่สุด ฟุตบอลเป็นเกมของความทรงจำ แฟนบอลจำช่วงเวลาที่ยิ่งใหญ่ได้เสมอ และสำหรับ Eze แฮตทริกใส่ท็อตแนมฮอตสเปอร์มันคือโมเมนต์แบบนั้น ค่ำคืนที่ทุกอย่างดูสมบูรณ์แบบ เสียงเชียร์ รอยยิ้ม ความหวัง เหมือนอนาคตของเขากับ Arsenal จะสดใสไร้ขีดจำกัด แต่ฟุตบอลไม่เคยหยุดรอใคร โมเมนต์เดียวไม่พอ คุณต้องพิสูจน์ตัวเองทุกสัปดาห์ ทุกเกม ทุกนาทีในสนาม วันนี้เขาไม่ได้ถูกตัดสินจากอดีตอีกแล้ว เขากำลังถูกตัดสินจากปัจจุบัน และปัจจุบันมันยังไม่ดีพอ แต่ข่าวดีคือฤดูกาลยังไม่จบ ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา Eze มักจะระเบิดฟอร์มช่วงปลายฤดูกาลเสมอ บางทีนี่อาจเป็นจังหวะที่เขาจะกลับมาอีกครั้ง อาจเป็นประตูสำคัญ แอสซิสต์ชี้ขาด หรือเกมเดียวที่เปลี่ยนทุกอย่าง เพราะบางครั้งอาชีพนักเตะก็เปลี่ยนได้จากแค่ช่วงเวลาเดียว เหมือนที่เคยเกิดขึ้นกับเขามาแล้ว คำถามสุดท้ายจึงง่ายมาก เราจะได้เห็น Eze คนเดิมกลับมาไหม หรือเราจะได้เห็น Eze เวอร์ชันใหม่ที่โตขึ้น ฉลาดขึ้น และเข้ากับทีมมากขึ้นกว่าเดิม ไม่ว่าจะเป็นแบบไหน สิ่งหนึ่งที่แน่นอนคือ ถ้าเขาทำได้ เรื่องราวนี้อาจไม่ใช่เรื่องของดีลที่ล้มเหลว แต่มันจะกลายเป็นเรื่องของการคัมแบ็กที่แฟนบอลไม่มีวันลืม และบางทีนั่นอาจเป็นบทที่สวยที่สุดในเส้นทางของเขากับ Arsenal ก็ได้ สุดท้ายแล้ว เรื่องของ Eberechi Eze มันอาจไม่ใช่แค่เรื่องของฟอร์มตก แต่มันคือบททดสอบของนักเตะทุกคน เมื่อก้าวเข้าสู่ทีมระดับลุ้นแชมป์อย่าง Arsenal คุณจะยึดตัวตนเดิม หรือจะยอมเปลี่ยนเพื่อบางสิ่งที่ใหญ่กว่า เพราะในโลกฟุตบอล พรสวรรค์พาคุณมาถึงจุดนี้ได้ แต่การปรับตัวต่างหากที่จะพาคุณอยู่รอด Eze เคยพิสูจน์แล้วว่าเขาสามารถเป็นฮีโร่ได้ คำถามคือ เขาจะพิสูจน์ได้ไหมว่าเขาคือผู้เล่นที่ทีมขาดไม่ได้ และบางที อีกไม่กี่เดือนข้างหน้า เราอาจกำลังพูดถึงเขาในฐานะดีลที่ล้มเหลว หรือในฐานะหนึ่งในฟันเฟืองสำคัญของทีมแชมป์ คุณคิดว่าเขาจะกลับมาได้ไหม คอมเมนต์คุยกันด้านล่างได้เลยนะครับ หากคุณชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเรานะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวฟุตบอลร้อนๆแบบนี้ในครั้งต่อไป เพราะเราคือ BallTrue ที่นี่มีแต่ฟุตบอล แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ